สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายไพตาผมบ้าวนาสว่างเด่นครับ ก็มาพบมาพ้อกันที่เก่ามื้อนี้นะครับ หาแนวแสลงก่อนเพราะว่าค่ำแล้วนะครับ มื้อนี้ได้ อกไก่มาครับมื้อนี้ อกไก่บ้านๆนะครับ เอาสิมาต้ม เอาเป็นต้มโค้กดีกว่าครับนี่พระเอกเขามาถ่ายแล้วนะครับ ต้มโค้กดีกว่า อกไก่ต้มโค้กนะครับ แล้วก็ วัตถุดิบก็มีอย่างไรนะมีกระเทียม นะครับ กระเทียมรากผักชีนะครับ หรือ ภาษาบ้านเขาก็ฮากผักหอมป้อมนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ พริกไทยเม็ดนะครับ อันนี้จะเป็น ตำแจ่วให้พร้อมนะครับตำแจ่วพริกขี้หนูนะครับ มะนาวแล้วก็มี ต้นหอมหอมป้อมประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้วัตถุดิบหาไม่ยากนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมานี่ก็ เอาไก่ใส่หม้อเลยเพราะว่าล่างอย่างละเตรียมหมดแล้วนะครับเนาะ ผมเตรียมแล้วก็ล่างอย่างไว้เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ นะครับบัดนี้ เตรียมเครื่องใส่หม้อครับ รากผักชีครับ ตำเพราะบวบๆนี่บุบๆนี่เด้อ ไม่ต้องตำแหลกนะครับเด้อ นี่ครับตำเพราะบุบ กระเทียมครับกระเทียมใส่จาก 3-4 กีบพอแล้วครับ แล้วก็ ตำพริกไทย นะครับ พริกไทยไม่ต้องตำละเอียดนะครับตำเพราะหยาบเลยนะ ตำพอหยาบมีกลิ่นหอมประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวนะ แก้ว พริกไทยใส่ลงไป พริกไทยดับกลิ่นคาวได้ดีนะครับ เป็น สมุนไพรพร้อมครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะครับ ปรุงรสเลยครับปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ 1 ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ 1 ช้อนโต๊ะ เพราะมันเทยากมัน ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ แต่ว่าบ่นัดใส่2นะครับเพราะว่าไก่ค่อนข้างจะหลายเขาก็ เบิ่งปริมาณเนื้อไก่เอานะครับบ่ยาก ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชา นี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะ ซีอิ๊วดำ น้ำตาลไม่ต้องใส่นะครับ น้ำตาลไม่ต้องใส่เพราะว่า นี่ครับพระเอกของเรามันหวานอยู่แล้วนะครับรสชาติมันหวานอยู่แล้วขั้นตอนต่อไปครับ น้ำโค้ก เทใส่เลย น้ำโค้กเทใส่จน ท่วม เนื้อไก่นะครับท่วมไก่เลย ประมาณนี้นะครับเนาะ เทใส่จนท่วมเนื้อไก่เขานี่ครับ ประมาณนี้โอ้ซ่ามากเลย ประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปกะ ข้างหม้อนะครับ ประมาณสัก20 นาทีก็รู้เรื่องแล้วครับ ครับหลังจากที่เขาปรุงแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะปรุงรสปรุงนี่แล้วนะครับใส่เครื่องเทศอย่างไรกันตอนนี้ก็ เอาหม้อมาขึ้นข้างนะครับขึ้นข้างเตา นะครับต้มประมาณสัก20 นาทีครับ เดี๋ยวเจอกันเลยนะครับหน้าตามาได้เลย ตำแจ่วเฮ็ดน้ำจิ้มพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะมาพ่อน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับผมบัดนี้ ระหว่างที่ เขาถ่าไก่เขาสุกนะครับเนาะเดี๋ยวเขามาตำแจ่วไว้ถ่านะครับตำน้ำจิ้มไว้ถ่านะครับ มา นี่ครับ พริกลงไปเลยพริกขี้หนูนะครับ มีกระเทียมพร้อมนะครับเดี๋ยว ตำพริกขี้หนูให้มันแหลกจากไว้กัน ตำพริกกับตำกระเทียมแหลกแล้วครับบัดนี้ นี่ บัดนี้เขาก็มาปรุงรสครับบัดนี้ปรุงรส นะครับเนาะ มาปรุงรสครับ น้ำปลา น้ำปลา น้ำตาล มักหวานหน่อยหวานไหลแล้วแต่ตามใจชอบครับเพราะว่าสูตรบ้านฮ้อนบ่ตายตัวนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับประมาณนี้ นะครับ ผงชูรสนะครับแป้งนัวครับ เพิ่มความแซ่บเข้าไป แซ่บหน่อยแซ่บหลายแล้วแต่ตามใจชอบครับแซ่บหลาย ใช้หลายแซ่บเวอร์นะครับ เอาพอดีพองามประมาณนี้นะครับเนาะ น้ำต้มสุกครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับมะนาวนะครับ มะนาวนี่เอาตามใจชอบนะครับเพราะว่าแล้วแต่ใครชอบ น้ำจิ้มที่เปรี้ยวหรือว่า เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากนี่เอาตามใจชอบเลยครับนี่ ประมาณนี้นะครับมะนาวใส่ประมาณสัก ครึ่งลูกนะครับมะนาวสักครึ่งลูกแค่นี้ก็ ถ้าผู้ใดบ่มากินส้มก็ถือว่าโอเคแล้วประมาณนี้นะครับเนาะ ต้นหอมซอยลงเลยครับบาดนี้ นี่ครับเสร็จแล้ว ได้น้ำจิ้มรสเด็ดแล้ว นะครับประมาณนี้ ง่ายๆนะครับเฮ็ดบ่ยากหรอกครับกะเพรานะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับบ่ตายตัวเด้อ แล้วแต่มักไผมักมันครับนี่ ตักใส่ถ้วยเลยบาดนี้ ระหว่างที่รอไก่สุกนะครับเราก็มาตำแจ่วถ่ามันออกไป นี่ครับน้ำจิ้มแบบบ้านๆนะครับ บ่ต้องไปยึดติดอย่างไรนะครับเนาะ นี่ครับเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ครับผมบัดนี้เรามาเบิ่งหม้อนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่าหม้อเราก็ถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ20 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันนะครับเนาะ มา โอ้ประมาณนี้นะครับมาไก่เขาสุกแล้วครับเดี๋ยว เบาแก๊สนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะสั้นแน่หน่อยนะครับเพราะว่ามือหนึงถือกล้องแล้วมือหนึง ปิดแก๊สปิดนี้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะกับบ่ว่ากัน ผิดพลาดประการใดขออนุญาตบาดคำนะครับ เสร็จแล้วครับปิดแก๊สบาทนี้ นี่หน้าตามาสีสันไปเลยครับน่ารับประทานนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาตักใส่จานนะครับเนาะเดี๋ยวบอนัสขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึง มานี่ ตักเสิร์ฟใส่จานครับ อกไก่ ต้มน้ำโค้กแบบ บ้านๆนะครับ สูตรจำเจียวกะเจียวเขากะบ่มีอย่างไรครับเจียวแบบสไตล์บ้านๆเขาเลยครับ ไม่ต้องไปเน้นพิธีรีตองอย่างไรนะครับเนาะ เพราะว่าอีสานบ้านเขาบ่มีพิธีรีตองอย่างไรหรอกครับก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอย่างซี่ประมาณนี้ครับเนาะ สูตรไผสูตรมันนะครับเด้อบ่ต้องไป คิดมากนะครับ เอาไปลองเฮ็ดเลยครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่เป็นหยังหรอกครับบ้านเขา นะครับ นี่ เสร็จแล้วครับไข่ฮวนพร้อมเสิร์ฟครับ ครับอันนี้เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับอันนี้เดี๋ยวแต่งหน้าจักหน่อยนะครับเนาะ อกไก่ ต้มน้ำโค้กนะครับกับน้ำแจ่วบ้านๆประมาณนี้ครับเนาะ นี่ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ น่าเห็นบ่น่ากินบ่ครับนี่น้ำแจ่วก็เขาก็เฮ็ดแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟในข้าวเหนียวร้อนนะครับหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เสิร์ฟกับน้ำเก๊กฮวยครับ จวดจักหน่อยพอกินข้าวแซ่บครับ สุดท้ายนะครับเนาะ บานาก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาชม วิดีโอของบ่าวนัทสว่างแดนดินก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเรานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับกับอาหารแบบบ้านๆนะครับสไตล์บ่าวนัทนะครับ ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ